สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 18 ตุลาคม 2563 นะครับ ร้านทรัพย์โสภณนะครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มีสินค้ามานำเสนอใหม่นะครับเป็นอัปเดตสินค้าล่าสุดนะครับ ก็จะมีเป็นตระกูลคูโบต้ายันมานะครับ ก็จะมีคูโบต้า RT90 นะครับแล้วก็ RT 120 DI นะครับ แล้วก็เป็น RT 90 RT 100นะครับ10แรง9แรงนะครับแล้วก็ คูโบต้า ET 11แรงก็มีนะครับ ยันมา85นะครับยันมาเจ้าโลกก็มีนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับแล้วก็ ET 95ก็มีครับราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามเกรดแล้วก็สภาพเครื่องนะครับแล้วก็สิงห์ขนองนาก็มีนะครับ แล้วก็มาเป็นตระกูลพวก ET 80นะครับมีทั้งเครื่องเดิมและเครื่องเช็คแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ให้ดูสินค้าคร่าวๆที่เข้าใหม่ก่อนนะวันนี้นะครับ ก็สนใจสินค้าตัวไหนก็เข้ามาชมกันนะครับ อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราครับอำเภอเมืองนะครับ มาไม่ถูกโทรถามได้ครับเดี๋ยวบอกพิกัดให้นะครับ เบอร์โทรนะครับ0892462253นะครับ0892462253นะครับก็มีสินค้าใหม่เข้ามาก็เลยอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันนะครับมาดูกันมาชมกัน ครับ ก็มาเลือกชมสินค้าที่พร้อมใช้งานได้นะครับร้านเราเนี่ยเช็คระบบก่อนปล่อยให้ลูกค้านะครับไม่ใช่ว่าซื้อมาขายไปนะครับซื้อมาปุ๊บเราก็เช็คระบบก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้หน้าลงนากันแล้วน้ำมันมากันแล้วแล้วก็มาลองดูกันครับทั้งเกษตรกรบ่อกุ้งหรือบ่อปลานะครับก็มาชมกันได้นะครับแท่นตีน้ำกุ้งก็มีนะครับเป็นของใหม่นะครับของใหม่ที่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ครับเป็นของเก่าญี่ปุ่นหัวเกียร์เป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าใหม่ในไทยยังไม่ได้ใช้นะครับ ลองมาชมกันได้นะครับผม ก็ท้ายคลิปนี้ ฝากให้เพื่อนๆดูด้วยก็อยากจะให้ดูกันว่าสินค้าเนี่ยมีเข้ามาใหม่ตลอดทุกๆอาทิตย์แล้วก็มาใหม่ทุกเดือนนะครับ เบอร์โทรนะครับ0892462253นะครับ0892462253ครับ ร้านทรัพย์โสภณจังหวัดฉะเชิงเทรายินดีรับใช้ครับ หากว่าใครอยู่ใกล้จังหวัดพิจิตรก็มีสาขา2นะครับมีสินค้าเหมือนกันนะครับเป็นเครื่องมือ2คัดเกรดนะครับเป็นเครื่องเดิมสวยนะครับเราจะคัด ครับเก่ามากโซมมากเราก็ไม่ได้ซื้อเข้ามาขายให้ลูกค้านะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวคลิปหน้าฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ